สวัสดีค่ะ พี่น้องอยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน Official บัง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 
ปากก็เป็นตั้งออก
โอ้แอดมินหัวตะไปถ่ายคลิปมาย่างกลับมาพออีหยังนี่พี่น้อง
แล้วว่า เอ้ ยฟ้าห้องหาวเสียงเงาเงาโอ้โอ้
ผีบ้าตัวนี้ โอ้ยมีแต่ผีบ้าพอกันโอ้ยพี่น้องเอ้ย
คนได้ฟังหมอลำมอด ยังบ่รู้บ่รู้มาของไอ้ตันเขียนให้แม่ติ๋มไหม
เอาแล้วบัดนี้เอาเริ่ม
ยังก็ และตอนนี้ ขอ
ลองตั้งใจร้องแหมเป็นนักร้องมันสิถ้าสิมาหัวน้ำตลกบ่ได้เด้
มึงแดนเซอร์อ้อแตง
คนคนฟังหน้าเวทีเขาถาฟังเด้
อ่ะ เคเคอืม
เออ
และตอนนี้ ขอขมาวันทานอมพร้อมใส่เสียงสิได้
มันคือเต้นเกินดนตรีแท้วะ
คือจังล้ำสาจะเด้
ค่าตัวสามร้อยมันเป็นแปดร้อย
เออ
เออ
พ่อคิวอีหลาสิบ่แล้วได้สองทุ่มแล้วพ่อ
เออเอาเขียนลูกเขียนเขียนเขียนไปไปเขียน
เช่าเล่นเด้อ
นี่บ่ได้พอดแปดนาทีอยู่แหม
เอาเนี่ย
โอ้ยเขาเล่นมานี่เช้านาทีเลยเด้อนี่
บ่ เอาติข่อยหัวตะมาแหม
ถามพ่อหลอนว่านี่ล่ะเนี่ยพ่อมาทายคนที่สามหมดเลยนี่
ใส่ โอ้อันนี้ติผู้พาเฮ็ดคอนเทนต์น่ะ
คนที่สามเลย
เออ พอขมอด
คนที่สามติพอเขาหมอดพาเล่นติ
พอขมอดมา
จังได๋สิลงทันเพิ่นซะนะ
เออ
เนี่ย
ของเพิ่นได้
หมอลำเลิกแล้วติ
ของเพิ่นได้
บอมาท่านเลิก
มันเลิกติ
ของเพิ่นได้ฮอดลำเลียงอันปทุมมาเทิงนางอัคคีเทิงรจนา
บอ เขา นี่
โอ้หลายเรื่องแล้วบ่นี่
มาล่ำรจนาก่อนสอนน่ะ
เอาอีกแล้ว
และรจนามาลงเธอ
และรจนามาลงเพอเอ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 อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาแหมเทคนิคบ่นั่น
เห็นชายงามเหลืองอา
เห็นชายงามเลี้ยงอาลา
สันขา และรจนาเอ๋ย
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 คือจังหลงน้องเอ้ย
อยากไล่อยากไล่พระเอกฮอตดีอยากไล่
อยากเลือกครูบอกเพคะ
อย่าเลือกคู่สิไหมคะ
ผู้ใดแสดงพี่อยากเลือกครูบอกเพคะ
เอาไหมเอียงก่อนเอียงก่อนพระเอกว่าเอียงก่อนพระเอก
เอาขึ้นน้ำมันบ่ได้ติอยากเป็นรจนาไอ้งอโอ๊ยได้ยินเสียงกับพี่แข้งปั่นแล้วก็เป็นอะไรเตะแท้
และรจนามาลงเพอ
โอ๊ย นั่นเบื่ออีกแล้ว
เออเอา วางไหน
ไปไม่เป็น
เอาไหม
ก็สีล้ำได้น่ะก็อย่าพากันนอนวินเด้อก็สีล้ำได้น่ะเข้าขึ้นฉากแล้วก็อย่าพากันนอนฟังฟัง
ไผ ไผนอน
กูนั่นล่ะ อีเนี่ยกับเข่ารถอีซองกับเข่ารถขณะกูนั่งอยู่นี่กูยังฟังบ่รู้เรื่องอยู่เพิ่นลำเรื่องหยัง
เอาก็นี่เด็กก็เล่าให้ฟัง
บ่หมายถึงเพิ่นนะ
เอา
เขาเจ้านะ
เอาก็เล่าให้ฟังนี่จะได้เข้าใจ
กูหังลำกูหังบ่เข้าใจเลยอีหนึ่งกันลำไปปุ๊บหัวอะไรอากขึ้น
ตัวแฟนรจนา ย จึงลอยมาได้ทุกวัน
เออ
ในเมื่อยามเรานั่งข้างกัน
เออเอาว่าไป
อายบอกเมียทางบ้านจังได้
เออ
เอางานบางหน้าแม่นบ่
สรุปเป็นเงาเสียงใคร
เอาอย่างน้อมังใจ
ต้องเป็นเงาเสียงพี่จินตลาเท่านั้น
สาวพร
ฮะ
สาวพร มาไก่พร
โอ้ย ห้องให้ฟังแหน่ไป ห้องให้ฟังแหน่
นี่แหละเขียนอยู่แบบนึง
เวลาเขียนคิวกันขึ้นสิบ่แล้ว
สอเขียนคิ้วรถมือ เอา สร้างสอมันบ่หักแน่เนาะว่าหัน อุ้ย เล่นไปบ่ฮอดสามสิบนาทีเหงื่อแตก เวทีก็บ่ทันขึ้น เหงื่อแตกขาแล้ว ปู
เออวอร์มเอาวอร์มเอา
ปาด
วอร์มวอร์มวอร์มก่อนขึ้นวอร์มร่างกาย
อ้า
เดี๋ยวเราซอเขียนคิวก็เป็นแล้วนั่น
หักอีหลี
โอ้หลังบ้าน อะไร ว าย ที Studio Y ตัว Y แล้วก็ตัว T Studio แม่ มันได้ไปนี่ได้แล้วมันบอกได้เฮ็ดจังไดได้ มันได้เอง โอ้ ลบแอป
พออาทิตย์สอนเอื้อนมังหันนี่เอื้อนน้ำก็บ่ได้
เออบ่ตั้งใจเอามีแต่หัวเราะเนาะ
ตั้งใจแต่ว่ามันไปไม่ได้
เอื้อนว่าจั่งใด
พ่อ ที่บอกแล้วตั้งใจ
แม่นค่ะว่า
นั่น
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วคนนี้เสียงเขาเตียวเตียวมาแล้ว
มานี่มานี่เอ่ยสิลำสู้ฟัง
เออคนสิท่าขึ้น
มาเกิดสีรำสู่ฟังสองคน
นี่พ่อ
สีรำสู่ฟัง
พยายามสิพาอีหล่าขึ้น
เอาเอาอันคีดีกว่ารจนา
ขึ้นเช็กซาวด์ซาวด์เช็ก
เออ แล้วพอได้ฟังคำชายเบา
แล้วพอได้ฟังคำชายเว้า
เออ
โอ้ยน้ำลายฟู
เออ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 คือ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 
หัวของนางมาบอกต่อ
หัวของนางมาบอกต่อ
นี่แหละพ่อเข้าไปอันนี้เราไปบ่ได้
พ่อตอนบอกให้พ่อตอนไหม
โอ้ย พ่อตอนไหม
เอาตอนให้ลูกฟังก่อน
พ่อตอนไหม
โอ้ย
แล้วพอได้ฟังคำชายเว้า
นี่
ของจริงมาเดี๋ยว
อันนี้ของจริงมาแล้ว
หัวของนางมาบอกต่อ
นี่
เออ
อ่าหนู
น้อยมันไปแนวไหน
หนูก็ไปบ่เป็น
เอาเจ้าของไปถือเอื้อยไปบ่ถือ
หนูได้ยินแม่สูเว้าซื่อๆหนูก็เลยร้องร้องตาม
อู้ขนาดเอื้อยฟังมานี่เลย
และพี่ชายเอ๋ย
สิบปีนึงละ ไม่
อิหยัง
พี่มีมาก
สิมีเมียมาอยู่ไกลเยี่ยมข้างดอกคู่สอง
สิมีเมียมาอยู่ไกลเองจางดอก
ละมาขัดใจอีน้อง
ใส่ inner พ่อ
ละมาขัดใจอีหนอ
เอาศูนย์ศูนย์แบบศูนย์
เออเอาใส่ใส่ inner ใส่ inner
ละมาขัดใจอีหนอ
เอ
เออ
ออยากห้องไล่หนีไกลไกล
อยากห้องไล่หนีไปไกล
หายบ่คือเนาะนางเอกหายบ่คือไปสัวเออเอาไปเอาไหมเอา
นิ้วประกอบป่ะค่ะ
อันนี้เดี๋ยวฟาดหัวเราเตะ
นิ้วเลยเป็นปทุมมา
เอาปทุมมาปทุมมา ไปเย็นคู่กันเฮ็ดจิบภาพปกแต่งหน้าบ่แล้วดอกแดนเซอร์มันเนี่ยข่อยว่าบ่ได้ขึ้นดอก
แล้วพอได้ฟังคำชายเว้า
เออเอา
ผัวของนางมาบอกต่อ
เซนาติ
และพอได้ฟังคำชายเว้าหัวของนางมาบอกต่อ
มีเมียมาอยู่ไกล
สีมีเมียมาอยู่ไกลเคียงข้าง
เยี่ยมเยี่ยมค่ะ
เคียงข้างบอกผู้สอง
อย่ามาขัดใจอีน้อง
แล้วแม่ข้าใจพี่น้องอยากห้องไล่หนีไปไกล
อยาก
เออ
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 แล้วก็ยังวะจำจำอีกก่อนนึงไปจำก่อนนี่
เว้ยต้องไปแค่ความบอก
อะไรเนี่ย
มันเป็นโรคไตแล้ว
ป๊าดเสียงกลองก็ดังจนบ่ได้ยินเสียงคนเว้าพี่น้องเอ้ยเออเออเอาเอาเอาดีดแล้ว เออเอาเอากินยาลืมเขย่าขวด
เพลงอะไร ตาแดงนะ
อุ้ย
ไปเช็คเท้าเพลงครู
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปต่อ
ไปเช็คเท้าเพลงครู
เอาเอาปิดคลิปปิดคลิปที่ได้ถ่าย
ครบแล้วบ่
ครบแล้ว
เอาคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกินเออเอาเอาเอาเหมือนหลายเหมือนหลายเอาเอาแสตีแสตี
ไปลองเช็คดาวโดย
ดูทางเอื้อไอ้มาน่ะ วินหัวเลย
น้องของหนูลงให้อีกอ่ะ
สู้ๆ เอาปิดปิด
เอาก็ได้
เอาคลิปนี้ฝากไว้ท่านี้ค่ะพี่น้องค่ะ รอติดตามชม คลิปร้องเพลงคู่ บ๊ายบายจ้า